พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านศรีเรืองวันลบหน้ารังสรรค์วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพัดพัดลมประหยัดพลังงาน
ดังๆไม่มีไมค์ ไม่ได้ใส่ไมค์
แนวความคิดและ แนวความคิดและแนวนำเสนอ ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน อุณหภูมิสูงขึ้นทุกปี จะ พัดลมก็ช่วยไม่ได้ จะซื้อแอร์ก็ค่าไฟค่าแพงแพงแพง ทำยังไงดีล่ะ
ก็ เปิดพัดลม
พัดลมมันช่วยไม่ได้ไง
ก็ซื้อแอร์สิ
แอร์มันก็แพงซ้ำค่าไฟแพงอีก ทำยังไงดีล่ะงั้นเรามามาประดิษฐ์พัดลมแอร์กันไหม
ไม่อายลูกเงยหน้าขึ้นมา
อันนี้ออกลมออกนี่เลยใช่ไหม เข้าตรงโน้นออกตรงนี้ อ่า
ความเย็นนี่
เอาหนูเอาถุงพลาสติกมาให้พออันนี้
ขนม
อืม นี่ลมออกก็นี่นะ
เราจะจะได้แบบมันมีลม
อืม อ่า
เย็นนั่นนะนี่เออ
อ่าน่าจะติดไอ้นั่นเนาะ
เขาห้องว่าอย่างก็
อ่าถ้าอยากจะให้เขารู้
ติดกระดาษติด
กระดาษ
ว่ามัน
อะไรนะเออให้มันอ่า
กระดาษเป็นเส้นๆนี่นะมันปิ๊บปิ๊บปิ๊บเออวิว่าประมาณ
โอ้โหเย็นดีจริงเลย
โอ้เดี๋ยวเขาขอผ้าห่มหน่อยสองผืน
เย็นไหม เออ กี่องศา
ถ้างั้นถ้างั้นก็สีมันเรืองไม่ต้องติดแอร์แล้วเนาะพอดีเขาจะเอาแอร์บริจาคไม่เอาแล้วนะ
สีบุญเรื่องนี้เขาจะมาบริจาคแอร์ใช่ไหม
อ่าไม่เอาแล้วเขาไม่เอา
งั้นต้องใช้ตัวนี้แล้วนะ
เออ
อืม อืม
ตายละน้ำแข็ง
ได้กำไร เอ๊ะสมมติค่าแรงคนละเก้าสิบบาทใช่ไหม มารวมกันสามคนจะได้เท่าไหร่
คนละสามสิบบาทค่ะ
หืม
เก้า
เก้าสิบสามคน
อ๋อคนละสามสิบ
เก้าสิบบาทสามคนอ่ะคนละไอคนละเก้าสิบบาทอ่ะเอามารวมกันอ่ะได้กี่บาท
อืม วันหนึ่งเราผลิตได้ สามเครื่อง อืม วันหนึ่งเราผลิต
เดี๋ยวเย็นอยู่เนาะเทน้ำแข็งเนาะ
อันนี้ อ่าไกลแม็กอยู่ตรงไหน อันนี้ ใส่กระป๋องเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรในมันจะเย็น
อ๋อนี่ต้องใส่ใส่ตอนนี้
ในในพื้นในกล่องนะครับ
อ๋ออี
เป้าเป้าประสงค์ไปได้ว่าเอาเอาความเย็นตรงนี้
เจ้าเอาเอา
เหมือนตู้เย็นเหมือนกันนะ
อืมประมาณวันหนึ่งได้ไหมลูกหรือว่าอยู่ที่แบตอีกเนาะ อืม
แสดงว่าน้ำแข็งมันแพงเนี่ยใส่น้อยอ่ะต้องใส่เยอะๆ
อืม เออโอเค ไปโอเคขอบคุณครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับโอเค
เป็นความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยม ครับ
น้ำแข็งไอ้น้ำก็เย็นอยู่เนาะ
แล้วเปลี่ยนเป็นพัดลมตัวใหญ่ได้ไหม
ทำพัดลม
พัดลม
อ่า
ก็
พัดลมเหมือน
เออพัดลมทั่วไปอ่ะ
ได้ครับถ้าเป่าตรงๆน้ำแข็งนี่ละลายเร็วครับ
อืม <laughs>
ถ่านเก่าท่านอะไรนี่นะ
ไม่ใช่ทานกัน
ถ่านเก่า
อ๋อใจแบตแห้งอี
ถ่านถ่านก้อนน่ะ
เป็นแบต
ถ่านก้อนถ่านเก่าเนี่ยนะ
ใจกี่ก้อนอ่ะ
โหเยอะนี่เยอะกระแสมันเยอะนี่หลายนี่นะ
มันดูดกว่าคุณ
ดูเนี่ย เป็นโฮบ็อกเอาไปแอลปิกนิกในสมัยมากันนะเอา
นี่พัดลมนี่ใช่พัดลมอะไรอย่าง
ขนมคอม
คอม
นี่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะโยน
อ้าวเฮ้ยเบอร์ใส่น้ำแข็งมันเต็มอ่ะเมื่อกี้
เอออีกนะ
จะนะ
น้ำแข็งมันหมดก่อนครับ
มันหมดแล้ว
น้ำแข็งหมดก่อน
น้ำแข็งมันหมด หลักการของมันดูหลักการมันดู อธิบายหลักการมันสิ ถ้ามันได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย ได้ที่หนึ่งเหรอ